อะไรยาวนานสำหรับใครหัวข้อเขาว่างั้น ราตรีของผู้ที่ตื่น ยาวนาน ราตรีของผู้ที่ตื่น ยาวนาน โยชน์ของผู้เมื่อยล้ายาว สงสารของคนพาล ผู้ไม่รู้แจ้งพระสัจธรรม ยาว สรุปแล้วก็คือราตรีของผู้ที่ตื่น โยชน์ของผู้เมื่อยล้า สงสารของคนพาล คนพาลนี่จะขยายความว่าผู้ไม่รู้แจ้งพระสัจธรรมก็ได้ ถ้าเราละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ได้นะสงสารของคนพาล ยาวนาน มีสามอย่างใหญ่ๆนี่นะ ราตรีของผู้ที่ตื่น ผู้ที่ตื่นแล้วอย่างพุทธะ เอาอย่างพระพุทธเจ้าเอาอย่างพระอรหันต์แล้วกันอย่างพระพุทธเจ้าเป็นพุทธวิสัย พุทธวิสัยท่านก็เอามาตรัสสอนแล้ว ทีนี้ผู้รับช่วงมาเป็นพระอริยเจ้าก็รับมาเข้าใจให้ได้ว่าราตรีของผู้ที่ตื่น ราตรีนี่คือความมืด ผู้ที่ตื่นคือผู้สว่าง ฟังให้ดีนะฟังให้ดีราตรีคือเวลามืด เวลาที่ไม่ คนไม่ทำอะไรเป็นเวลาที่ไม่มีกิจการไม่มีงานการอะไรไม่มีอะไรที่จะเป็นโลเป็นพาย นะ ไม่มีอะไรเป็นคุณค่าประโยชน์นักราตรีคือเวลามืด ของผู้ตื่น แต่ทีนี้ผู้ที่เห็นในราตรีผู้ที่อยู่ในราตรีผู้ที่รู้ในความไม่มีประโยชน์ความมืด ความที่ไม่ไม่สว่างไม่โปร่งไม่โล่งไม่มีอะไรที่เป็นโลเป็นพาย ทำอะไรก็ไม่ได้พระองค์ประกอบอะไรอะไรก็ไม่สมบูรณ์นั่นนะ มันก็รู้สึกขลุกขลักอึดอัด มันรู้สึกว่ายาว มันรู้สึกว่าเออไอราตรีไม่มีประโยชน์ ราตรีนี่ไม่มีคุณค่า ราตรีเนี่ยมันนานจัง ส่วนคนขี้เกียจนั้นราตรีทำไมสั้นจังเนาะนอนยังไม่เต็มอิ่มเลย หลบยังไม่ทันได้พอจะหลบเลยเอ๊ะทำไมมันสั้นจัง เคาะระฆังอีกแล้ว ทำไมเคาะระฆังไวจังเลย รู้สึกมันสั้น ราตรีของคนขี้เกียจราตรีของคนหลับไหล ไม่ใช่คนตื่น คนหลับไหลนี่ก็ติดหลงไหลหลับไหล หลงติดหลงพักหลงหยุด ฟังดีๆนะความหยุดจริงๆนั้นกลับไม่ใช่หลงความหยุดจริงๆนั้นกลับเป็นผู้ที่ มีคุณค่าประโยชน์ ตื่นมาสร้างสรรค์ มันลึกซ้อนหลายอย่างนะแม้จะตื่นมาในกลางคืนจริงๆท่านก็ตื่นมาอย่างผู้ที่สร้างสรรค์ได้ จะทำอะไรก็ทำได้ท่านไม่หลับไหล เพราะคำว่าราตรีของผู้ที่ตื่นเนี่ยลึกซึ้งนะ ผู้ตื่นคือพุทธะ จะเห็นราตรีราตรีอย่างที่กล่าวแล้วว่าราตรีคือความมืดความบอดความไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ความหยุดอย่างฤาษีความหยุดอย่างติดอย่างหลงไหล เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านั้นไม่มีในผู้ตื่น มันจะมีเวลาเท่าที่มันสมควรจะมีเพราะจะมีเวลาหลับเวลากลางคืนหรือเวลาราตรี จะมีเท่าที่พอพักเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องพักมากถ้ามันเลยไปนานไปว่าเอ๊ะทำไมมันยาวนานจังทำไมไม่ไม่สว่างสักทีเหมือนกับคนที่ไม่ติดไม่ยึดอะไรแล้ว อย่างพระพุทธเจ้าท่านตื่นท่านตื่นตี ตีสองเหมือนกันท่านตื่นตีสองแล้วท่านก็ทำ ตีสองไปจนถึงสว่างท่านก็ตรวจโลกไง มีสี่สี่สี่ใช่ไหมของพระเจ้าเนี่ยหัวค่ำสอนสาวกจนกระทั่งสอนเทวดาโอ้ยสอนหัวค่ำสอนสาวกถึงสี่ทุ่ม จากสี่ทุ่มถึงตีสองนี่สอนเทวดา จากตีสองถึงสว่างนี่ก็ ตรวจสรรพสัตว์พระพุทธเจ้า ตื่นตลอด พุทธะตื่นตลอดแม้สี่ทุ่มถึงตีสองนอนพักสอนเทวดานั่นแหละนอน นอนสอนนอนอย่างมีสติแล้วก็ทำงาน ทำงานตลอดอยู่ในภพ ทำงานสอนเทวดา สอนเทวดาก็เคยอธิบายฟังแล้วก็คือจิตที่มีนิมิตนั่นแหละแล้วก็ทำนิมิตแล้วก็สร้าง งานทำอะไรอะไรอยู่โดยเฉพาะเทวดาก็คือจิตวิญญาณจิตวิญญาณเราเองนั่นแหละเจริญมีอะไรใจตื่นอยู่ถ้าคุณมีสภาพนี้คุณจะรู้ว่าอ๋อสอนเทวดาอย่างนี้เอง มันเป็นจิตตื่นเป็นจิตที่ ไม่ได้หลับได้นอนมีแต่พักผ่อนไม่ได้หลับได้นอนหรอกพักผ่อน พักผ่อนจะว่าหลับโดยภาษาก็คือหลับ หลับร่างกายหลับพักอะไรอะไรแต่ว่าจิตของท่านมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปวุ่นวายอะไรมากมายท่านก็อยู่กับตนเองใกล้ๆแล้วก็สร้างสรรค์ความเจริญจะทำงานส่วนตัวว่างั้นแต่พูดโดยภาษาโลกๆง่ายๆทำงานส่วนตัว งานส่วนตัวนี้ก็คือจิตวิญญาณส่วนตัวนั่นแหละ มีโลกวิทูอีกจิตของตนเองก็เจริญขึ้นอีกเจริญขึ้นอีกมีความรู้มีความอะไรอะไรตลอดเวลามันจะปรุงของมันหรือมันจะทำงานของมันอยู่มันเหมือนการขบคิดมันเหมือนการตรวจตราสัจจะ มีทั้งเหตุผลและมีทั้งของจริงที่จะเจริญรุ่งเรืองจะเข้าใจอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นในเวลาเราทำเจโตสมถะเนี่ย พอทำเจโตสมถะแล้วท่านก็บอกว่าเกิดญาณปัญญานั่นแหละ สอนเทวดาเกิดญาณปัญญาจิตมันนิ่งจิตมันก็ ปรุงตรวจตราพิจารณาอะไรอะไรต่างๆนานา นะหรือว่าตรวจโลกถ้ามีการตรวจ ตรวจอะไรอะไรเท่าที่เราจะมีอภิญญาเท่าที่เราจะมีภูมิธรรมแล้วก็จะตรวจจะตราจะรู้อะไรอะไรเข้าใจอะไรถ้าเราจะเจตนาจะทำ ทำแค่ไหนแค่ไหนเราก็เจริญแค่นั้นแค่นั้นจะสร้างอภิญญาจะสร้างปฏิสัมภิทาญาณจะสร้างความรู้อะไรอะไรอีกในการปรุงสร้าง อยู่ในนั้นมีเหตุปัจจัยที่มากำลังทำงานส่วนตัวในห้องแลบ เหตุปัจจัยเหล่านั้นก็จะเกิดเกิดเกิดก็ความเจริญนั่นเองเรียกว่าสอนเทวดา จะพูดถึงราตรีของผู้ตื่นเนี่ย มันตื่นแล้วมันก็อย่างนั้นน่ะมันจะรู้สึกว่ายาวนาน ผู้ยาวนานแต่ถ้าเผื่อว่าผู้ไม่ฉลาดก็ไม่มีงานจะทำ แต่ผู้ฉลาดก็มีงานจะทำเพราะฉะนั้นการตื่นนี่ถึงว่าซ้อนมันซ้อนทั้งในรูปธรรมและในนามธรรมปุคลาธิฐานธรรมาธิฐานเป็นผู้ตื่น เป็นผู้ที่รู้จักราตรีราตรีคืออะไรราตรีบอกแล้วว่าในความหมายทั้งหยาบและละเอียดทั้งนามธรรมราตรีในความหมายนามธรรมคือเป็นความมืดบอด นะเพราะฉะนั้นผู้มืดบอดเนี่ย จะรู้สึกว่าติดถ้าพูดบอดแล้วมืดบอดแล้วบอกว่าราตรีเนี่ย เขาก็จะเป็นผู้เป็นผู้ไม่ตื่นราตรีของผู้ไม่ตื่นนี่จะ ราตรีของผู้ไม่ตื่นจะรู้สึกว่ามันสั้น แต่ราตรีของผู้ตื่นเนี่ยยาว ผู้ตื่น เขารู้ว่าราตรีคือเวลาที่จะพัก ราตรีคือเวลาที่จะพักราตรีจริงๆเลยนะถ้าเพราะถ้าเผื่อว่าเป็นราตรีเป็นเวลาที่มันทำอะไรไม่ค่อยได้มันมืดมันไม่สว่างมันไม่สมพร้อมมันไม่ครบ เพราะฉะนั้นผู้รู้ผู้ตื่นจึงจะจะตื่นอยู่นิรันดร์ พุทธะจึงไม่มีราตรีพุทธะจึงชื่อว่าผู้ตื่นไม่มีนอน ไม่มีหลับ พุทธะไม่หลับไม่หลับโดยเฉพาะยิ่งหลับไหลไม่เอา อ่าก็จริงๆก็คือหลับไหลนั่นแหละหลับพักก็มีบ้างคนเราก็จะต้องหลับต้องนอน อ่าให้สมควรแก่การ พอเหมาะพอดีแล้วก็ไม่มียาวไม่มีสั้น แต่พอเหมาะพอดีแล้วก็ไม่ไม่ยาวไม่สั้นเพราะฉะนั้นราตรีก็รู้ราตรีผู้รู้ราตรีโยชน์ของผู้เมื่อยล้า โยชน์คือระยะทาง ระยะทางของผู้เมื่อยล้าเนี่ยยาวนาน เมื่อยก็โอ้โห อีกตั้งวาหนึ่งเชียวเหรอถึงจะเดินไปถึงแค่วาก็รู้สึกโอ้โหทำไม อีกตั้งวาเชียวเหรอเนี่ยไม่ไหวแล้วอีกตั้งวาหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณอีกกี่ชาติยังไม่รู้เลยแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเมื่อยล้าไม่ขมีขมัน ความขี้เกียจนี่ทำให้มันทำให้มัน ทำให้มันมีเรี่ยวมีแรงหรือทำให้มันเมื่อยล้านะความขี้เกียจนี่ทำให้มันมีเรี่ยวมีแรงหรือมันทำให้มันเมื่อยล้า ทำให้มันเมื่อยเมื่อยล้าทำให้มันอ่อนแอความขี้เกียจเนี่ย เพราะฉะนั้นลักษณะของธรรมะระวังให้ดีๆนะมันหลงไหลมันติดขี้เกียจมันเอากิเลสมาเป็นเพื่อนมันเอามาร เอามารเอาผีมาคือเอาความเป็นพาล สงสารของผู้ของคนพาลคนพาลนี่แหละความเป็นพาลพาลแปลว่าผู้โง่ แปลว่าผู้ไม่แข็งแรงแปลผู้ว่าอ่อนผู้เยาว์ พาละนี่แปลว่าผู้โง่ผู้อ่อนผู้เยาว์ ผู้ไม่แข็งแรง เหมือนเด็กยังเตาะแตะ เพราะฉะนั้นพวกคุณระวังอะ เตาะแตะอยู่เรื่อย อ่อนเยาว์อยู่เรื่อยก็คือโง่อยู่เรื่อยไม่มีกำลัง อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ายังไม่รู้แจ้งพระสัทธรรม ยังไม่มีเนื้อหาของพระสัทธรรมก็คือเรายังไม่โต คนเกิดทางโลกุตระนั้นน่ะก็มีอายุของทางโลกุตระ เรามีมรรคมีผลเราได้แล้วเกิดขึ้นมาไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ไม่ได้อยู่ที่ว่าอายุมากอายุน้อยที่จะได้โลกุตระธรรมเป็นความเกิดทางจิตวิญญาณเป็นพระอริยะเพราะฉะนั้นมีเนื้อพระอริยะขึ้นมาหน่อยนึงก็คือกำลังสะสมความเกิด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  จะเป็นผู้เยาว์ผู้อ่อนอยู่อ่อนแออยู่อ่อนแออยู่ถ้าเป็นผู้พาลผู้อ่อนแอสังสารวัฏของคุณก็อีกยาวนาน ที่จะต้องวนเวียนวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกยาวนานแต่ถ้าคนโตไปเรื่อยโตไปเรื่อยเจริญทางโลกุโลกุตระเจริญไปจนกระทั่ง มีบารมีไปเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว เนี่ยอีกคืบเดียวก้าวเดียวก็จะถึงแล้ว เกิดอีกชาติเดียวเกิดอีกเจ็ดชาติอะไรก็แล้วแต่เป็นระยะทางของสังสารวัฏที่เราจะต้องสิ้นสารวัฏสิ้นสิ้นสังสารวัฏให้ได้เพราะระยะทางโยชน์ของผู้เมื่อยล้าเป็นลักษณะของคนอันหนึ่ง เมื่อยล้าไม่ขมีขมันไม่แข็งแรงไม่ขยันไม่อดทนไม่ฝึกซ้อม คนที่ไม่ฝึกซ้อมก็เมื่อยง่าย คนที่ฝึกซ้อมก็ไม่ค่อยเมื่อยง่ายเป็นธรรมดาอีกเหมือนกัน อ่านี่คุณฟังก็รู้เพราะฉะนั้นคนไหนที่หัดขี้เกียจคุณก็เมื่อยง่ายอยู่นั่นแหละโยชน์ก็ยาวนาน ระยะทางที่จะไปถึงฝั่งก็ยาวนาน เราก็ต้องเข้าใจลึกขึ้นไปเลยเป็นทางปรมัตถ์เลยเอาทางผลประโยชน์ทางปรมัตถ์ทางโลกุตระให้ชัด วันระยะทางของผู้เมื่อยล้าขี้เมื่อยนัก ทั้งๆที่มันไม่เมื่อยเลย ระวัง เมื่อยแบบธรรมดานี่แหละไม่ขยันหมั่นเพียรไม่พยายามที่จะรังสรรค์ไม่พยายามอุตสาหะวิริยะ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่รู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่อุตสาหะวิริยะทำไมเราแวะ แวะแวะนั่นแวะนี่ผัดนั่นผัดนี่ โยชน์นี่ยาวนานมาก ความเกิดความดับสังสารวัฏที่วนเวียนนี่มากมายก่ายกอง ไม่ใช่น้อยๆ เพราะฉะนั้นเราเองเราจะ พระพุทธเจ้าว่าควรเพื่อจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสังขารทั้งปวงควรที่จะพ้นไปเสียคนที่อยากจะพ้นจริงๆนี่นะมันจะต้องเกิดญาณอยากพ้นจริงๆเมื่อเกิดญาณอยากพ้นไม่มีทางเลือกนอกจากอุตสาหะวิริยะปฏิบัติประพฤติเพียรทำคนไหนยิ่งทุกข์ทุกข์ทุกข์เท่าไหร่ต้องอุตสาหะวิริยะเข้าต้องภาคเพียรทำให้มันเจริญ มันมีความโกรธอยู่ในตัวมันมีความโลภอยู่ในตัวมันมีอะไรอยู่ในตัวมีอาฆาตมาดร้ายแค้นเคืองไอ้นู่นนี่อยู่ในตัว นั่นแหละมันเป็นตัวที่ทำให้โยชน์ของเรายาวนานอยู่ทั้งนั้นน่ะ เพราะเอาให้มันตายลองดูสิคนที่หลุดพ้นแล้วจริงๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ใจแข็งทั้งนั้นแหละล้วนแล้วแต่อุตสาหะวิริยะสู้จะไปกลัวกิเลสมันลดลงไปได้ยังไงต้องให้กิเลสมันลดโลภโกรธหลงต้องให้มันลดจริงๆ ซัดมันเข้ามันไม่ตายหรอก กิเลสนั้นมันตายแล้วเราจะได้เป็นผู้เกิดอมตะเกิดเป็นโลกุตระมนุษย์เมื่อเกิดแล้วคุณหมดเหตุปัจจัยแล้วจริงๆคุณเป็นพระอรหันต์แล้วจึงมีหลักประกันแล้วจริงทีนี้คุณอยากเกิดโดยขันธ์นี่นะคุณยังไม่ยอมพ่ายแพ้คุณยังรู้สึกว่าขันธ์ห้านี้ทนได้ทุกขขันธ์นี้ทนได้สภาวะทุกข์นี่ไม่มีปัญหาเราจะปฏิญญาณเป็น อุดมการณ์เนี่ยจะมีวิภวตัณหาอุดมการณ์เนี่ยล้างภพแต่เหลือภพ คุณจะมีภพจะเหลือภพไปเพื่อที่จะสร้างสรรค์ช่วยเหลือโลกอุ้มชูโลกอนุเคราะห์โลกอยู่อีกไปอีกนานเท่านานถ้าคุณยังทนทุกข์นั้นได้และจะภาคเพียรไปก็มีความเจริญไปจนกระทั่งถึงเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นแหละ เอาให้จริง โยชน์มันจะสั้นก็เพราะเราโยชน์มันจะยาวก็เพราะเรา เพราะฉะนั้นสงสารของคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งพระสัจธรรมนั้น ไม่ต้องตอบเลยยาวนานแน่ ลึกซึ้งอยู่ที่ราตรีของผู้ตื่น ราตรีของผู้ตื่นนั่นลึกซึ้งเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นพุทธะไม่มีสติสัมโพชฌงค์เมื่อไม่ไม่ไม่มีสติสัมโพชฌงค์ถือว่าหลับอยู่ทั้งนั้น หลับน้อยหลับมากแล้วแต่ สติไม่เป็นสัมโพชฌงค์ตราบใดขณะใดขณะนั้นคุณกำลังหลับคุณกำลังทำงานทำการทำโน่นทำนี่อยู่แต่สติไม่เป็นสัมโพชฌงค์กลายเป็นสติ ไอ้ที่มันเป็นสติยิ่งมิจฉาสติแล้วไม่ต้องพูดเลย อันนั้นลงนรกแน่ ไม่เป็นมิจฉาสติเป็นสัมมาสติหรือเป็นสติที่ดีเหมือนกันเป็นกัลยาณสติเป็นสติที่อยู่ในขณะดีเหมือนกัน คือมันไม่ไปทำชั่วอะไรเกินการนักหรอกแต่มันก็ไม่ได้เกิดรู้แจ้งเป็นมรรคญาณอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังเดินอยู่นะ มรรคญาณมีญาณรู้ว่าเรากำลังเดิน เรากำลังมีสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์เป็นองค์แห่งการการได้ตรัสรู้หรือได้เดินอยู่ในทางจริงๆตอนไหนที่มันอยู่ในมรรคญาณอยู่ในตอนที่กำลังเดินแล้วก็มีญาณมีสัมโพชฌงค์มีองค์แห่งโพชฌงค์อยู่สติเราก็เป็นสติสัมมาสติหรือสติสัมโพชฌงค์เรามีธรรมวิจัยเรารู้ตัวทั่วพร้อมเรารู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเราก็รู้ว่าเออเรากำลังเดินกำลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ต่อเนื่องอยู่นะ แม้จะไม่สติไปจดจ่อตลอดเวลาแต่ก็รู้ว่าอันนี้ยังไม่ได้ตกหล่นยังไม่ได้ไปบกพร่องไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอารมณ์ยังเป็นอย่างนั้นทบทวนย้อนไปเอออารมณ์เมื่อกี้นี้อ้าวสิบห้านาทีสามสิบนาทีผ่านมาเอออารมณ์ของเราไม่ได้บกขาดตกบกพร่องทบทวนย้อนทวนก็ได้เออเราไม่ได้ไปสร้างอะไรที่เป็นบาปเป็นเวรเป็นภัยมันมีความเจริญเดินทางอยู่เราก็จะรู้ของเราเพราะการเดินทาง ที่ไม่มีราตรีก็คือผู้ที่ตื่นอยู่การเดินทางของผู้ที่ไม่มีราตรี จะสั้นราตรีนั้นจะสั้น เอาอ่านอะไรให้ฟังอีกอันหนึ่งก่อนมันเกี่ยวเนื่องกันนิดหน่อยความเป็นสหายในคนพาลไม่มี ความเป็นสหาย ในคนพาลไม่มี ถ้าเที่ยวไปไม่พบคนที่ดีกว่าตน หรือเสมอตน ก็ควรบำเพ็ญความเป็นผู้เที่ยวไปคนเดียวให้มั่น เพราะความเป็นสหายในคนพาล ไม่มี เพราะว่าคำว่าคนพาลคำว่าสหายคนพาลคำว่าเที่ยวไปคนเดียว คำว่าเที่ยวไปเมื่อไม่พบคนที่ดีกว่าตนหรือเสมอตนมันเป็นสภาพที่ไขความหมดเลยว่าจะพบคนที่ดีกว่าตนคืออะไรเสมอตนคืออะไร และความบำเพ็ญไปผู้เที่ยวไปผู้เดียวเราไปผู้เดียวเราไปได้เหรอเราจะไปได้ยังไงเพราะความเป็นสหายในคนพาลไม่มีความว่าคนพาลมันกินความลึกแค่ไหนโอ้อีกมากเลยอันนี้ สหายนี่มีประโยชน์ร่วมกันที่แท้จริงประโยชน์นั้นสหายะประโยชน์ร่วมกันนั้นประโยชน์อะไรประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ที่ว่านี่ต้องเป็นประโยชน์โลกุตระทีนี้เราจะหาคนที่ เป็นสหายนี้ ไม่ได้แล้วคุณจะไปเป็นคุณจะเป็นเองได้ไหมในฐานะของสาวกภูมิ ไปผู้เดียวได้ไหม